เปิดเรตติ้งละคร ประจำวันจันทร์อังคารที่ สิบสี่ถึงสิบห้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ละครเรื่องไหนได้เท่าไหร่กันบ้างมาดูกันเลยค่ะ ช่อง สาม ละครรีรันเช้า บาปรักทะเลฝัน วันจันทร์ได้เรตติ้ง ช่วงแรก ศูนย์จุดแปด และช่วงที่สอง หนึ่งจุดหนึ่ง วันอังคาร ศูนย์จุดเก้า หนึ่งจุดหนึ่ง ละครรีรันบ่าย พลับพลึงสีชมพู วันจันทร์เรตติ้ง หนึ่งจุดสาม วันอังคาร หนึ่งจุดสาม ละครรีรันช่วงเย็น ทองเนื้อเก้า วันจันทร์ได้เรตติ้ง สองจุดเจ็ด วันอังคาร สามจุดสอง ละครเย็น ปีศาจแสนกล วันจันทร์ได้เรตติ้ง สามจุดแปด วันอังคารตอนจบ สี่จุดห้า ละครหลังข่าว ดวงตาที่สาม วันจันทร์ สองจุดหนึ่ง วันอังคาร สองจุดสี่ ช่อง เจ็ด เอช ดี ละครรีรัน รีรันช่วงเช้า คุณชายไก่โต้ง วันจันทร์ หนึ่งจุดสาม วันอังคาร หนึ่งจุดสี่ รีรันบ่าย เสน่หามายา วันจันทร์ ได้เรตติ้ง หนึ่งจุดแปด วันอังคาร หนึ่งจุดแปด ละครเย็น สุสานคนเป็นรีรัน วันจันทร์ได้ไป สี่จุดศูนย์ วันอังคาร สี่จุดหก ปิดท้ายช่อง เจ็ด ละครหลังข่าว แม่เบี้ย วันจันทร์ได้เรตติ้ง ห้าจุดสอง วันอังคารพุ่งไป หกจุดศูนย์ ช่องวัน สามสิบเอ็ด ละครรีรันช่วงเช้า หีบหลอนซ่อนวิญญาณ วันจันทร์ได้เรตติ้งไป ศูนย์จุดสี่ ศูนย์จุดห้า และ ศูนย์จุดหก วันอังคาร ศูนย์จุดสาม ศูนย์จุดห้า ศูนย์จุดหก ละครรีรันช่วงบ่าย เลดี้บานฉ่ำ วันจันทร์ ศูนย์จุดสอง ศูนย์จุดสาม และ ศูนย์จุดห้า วันอังคาร ศูนย์จุดสาม ศูนย์จุดสี่ ศูนย์จุดห้า ละครเย็น เสียงเอื้อนสะเทือนดาวรีรัน วันจันทร์ สองจุดห้า อังคาร สองจุดเก้า และละครหลังข่าว พรหมไม่ได้ลิขิตรีรัน วันจันทร์ ศูนย์จุดเจ็ด วันอังคาร ศูนย์จุดเก้า ช่อง จี เอ็ม เอ็ม ยี่สิบห้า ของขวัญเพื่อคนที่คุณเกลียดรีรัน วันจันทร์ได้ ศูนย์จุดหนึ่ง วันอังคาร ศูนย์จุดหนึ่ง ช่อง แปด ขุนทรัพย์ลำโขงรีรัน วันจันทร์ได้เรตติ้ง ช่วงแรก ศูนย์จุดเจ็ด และช่วงที่สอง ได้ไป ศูนย์จุดหก วันอังคาร ช่วงแรก หนึ่งจุดศูนย์ ช่วงที่สอง ศูนย์จุดแปด ขอบคุณข้อมูลเรตติ้งจาก ทวิตเตอร์ หนูมายาดราม่าด้วยนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ กันด้วยนะ